สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดเป็นคลิปสั้นๆนะครับ เป็นจุดอ่อนของ นักมวยไทยหลายๆคน ที่ต่อยในสไตล์มวยไทยแท้ๆ แล้วก็เป็นจุดอ่อนที่ผมเห็นนะครับในตะวันฉาย ตะวันฉายนะตอนที่ต่อยกับสิทธิชัยในวัน เอฟ ซี เนี่ยผมเห็นเนี่ยมันจะมีอยู่หลายๆ ครั้งเลยที่เขาอ่ะชอบ ดึงชายกางเกงครับขอบกางเกงอ่ะผมพูดผิดขอบกางเกง ชอบดึงขอบกางเกงขึ้น คือจริงๆอ่ะขอบกางเกงนั่นน่ะมันก็ไม่ได้หลวมหรืออะไรนะแต่ว่ามันเป็นการดึงเหมือนแก้เขินอะไรประมาณนั้นมากกว่า เวลาบังอาวุธป้องกันอาวุธที่ออกอาวุธอะไรเงี้ยก็ ดึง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 บ่อยมากๆนะครับในไฟนั้นนะผมเห็นตะวันฉายเนี่ยดึงเยอะมาก ถ้าเกิดว่าเจอกับนักมวยต่างชาติเนี่ยยิ่งในอนาคตเนี่ยตะวันฉายเนี่ยจะไปต่อยในเวที วัน เอฟ ซี อะไรเงี้ยจะต้องเจอกับนักสู้ต่างชาติที่มีฝีมือมากขึ้น ในจังหวะที่ดึงนั้นน่ะถ้าเกิดว่าคู่ต่อสู้ได้โถมเข้ามาโจมตีอะไรเงี้ยอาจจะทำให้มีปัญหา หรือว่าเสียเปรียบได้นะครับ ดังนั้นนะครับผมว่าแนะนำเนี่ยว่าทุกคนนะที่ชอบต่อยแล้วดึงกางเกงดึงกางเกงเนี่ยแนะนำว่าให้เลิกทำดีกว่านะเราจะเห็นว่านักสู้คิกบ็อกซิ่งนะที่ว่าเป็นแบบมือโปรๆอ่ะอย่างสมมติสิทธิชัยอย่างนี้ซูเปอร์บอลอย่างเงี้ยเขาไม่ดึงกางเกงเลยนะ แต่ในขณะที่คนที่ต่อยสไตล์มวยไทยแท้ๆเนี่ยจะชอบดึงกางเกง อันนี้ที่ดึงกางเกงเนี่ยเราจะเคยเห็นแล้วว่าในอดีตที่ผ่านมานานหลายปีแล้วโน้ตอุดมแต้พานิชเนี่ยก็ได้เอาไปแซวนะเฮ้ยทำไมต่อยดึงกางเกงจังเลยกางเกงหลวมเหรอยังยืดหลวมเหรอก็ไม่นะแต่ว่าเป็นการทำแก้เขินมากกว่าไงผมก็ ฝากไว้นะครับอันนี้สำหรับทุกๆคนนะถ้าเกิดว่าใครชอบดึงกางเกงนะไปต่อย จากต่างชาติหรือว่าไปเจอในกติกาคิกบ็อกซิ่งเงี้ยอาจจะมีปัญหาได้นะครับไงขอบคุณนะครับที่รับชมสวัสดีครับ